รถแดกฮะ เครื่อง200สูบตั้งนะครับ งานโคตรมัน ครับบูเป็นโพสตาร์ทมือนะครับ ตรงนี้เป็นถังน้ำมันนะฮะ มีกันยก ล้อนี่เป็นล้อโกคาร์ทนะครับ ชุดโซ่เตอร์เบิกใหม่ ดิสเบรกนะครับ งานสร้างทั้งคันนะครับ ประกอบใหม่หมดนะฮะ ดูงานเย็บฝีมือ การจัดวางทรงเลี้ยวได้นะครับ มีแฮนด์มีคันชัก มีเพลาล้อเลี้ยวซ้ายขวาได้นะครับ เหมาะเอาไปจอดโชว์เท่ๆมากเลยนะฮะ ขี่เล่นๆสนุกๆ หรือเป็นของแต่งบ้านแต่งร้านพร้อมถ่ายรูปนะฮะสำหรับเอาใจสายซิ่งนะฮะ คุยราคาได้นะครับ ราคามีนะครับ สตาร์ทเครื่องให้ชม ครับผมขอบคุณครับ